สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ม.กรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับวันนี้เราจะมาหาผู้กล้าเพื่อมาพิชิตภารกิจของเรานะครับก็มาดูกันว่าผู้กล้าของเราจะมีโทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุงหรือเปล่านะครับ ตามกันมาครับ
สำหรับภารกิจในวันนี้จะเป็นการตามล่าผู้กล้าที่ใช้โทรศัพท์ซัมซุงรุ่นใดก็ได้ และเขาจะได้รับเชิญให้ร่วมเข้าปฏิบัติภารกิจของเรา โดยมีกติกาว่าจะต้องเดินเข้าไปจีบสาวสวย โดยใช้มุกของทีมงาน และใช้โทรศัพท์ซัมซุง Galaxy เอส ทรี ครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
สนใจเข้ามาร่วมเล่นเกมกับเราป่ะครับ
ได้ครับ
ครับโดยภารกิจของเรานะครับจะเป็นเกมให้มาจีบสาวของกรุงเทพนะครับ โดยใช้ นี่ครับซัมซุง Galaxy สามครับ
คือจริงๆโดยส่วนตัวผมก็อยากซื้อเหมือนกันนะตัวเนี้ยเพิ่งออกมาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วให้ผมทำอะไรบ้างครับ
ครับโดยภารกิจของเรานะครับจะให้นำ มุกจากสมาคมมุกเสียวๆนะครับมาทำ ภารกิจในการจีบสาวของกรุงเทพในโรงอาหาร
ให้ผมไปจีบสาว
ใช่ครับ
กรุงเทพ ได้ครับผม สวัสดีครับผมชื่อโชนะครับผม ก็เป็นผู้ที่รับคำท้าภารกิจนี้นะครับคือภารกิจจีบสาวกรุงเทพครับผมโดยสถานที่ที่จะใช้ก็คือโรงอาหารนะครับ ของที่นี่แหละครับผม ผมจะใช้ มุกก็คือการที่เด็กกำลังนั่งทานอาหารอยู่ผมก็จะเข้าไปชวนคุยแล้วก็ขอพูดคุยแล้วขอเบอร์นะครับลองดูครับว่าผมจะสามารถปฏิบัติภารกิจนี้สำเร็จไหมตามผมมาครับ
และตอนนี้เราก็ได้ผู้กล้าแล้วสำหรับโจทย์ที่ได้ในวันนี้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 คือคุณจะต้องเข้าไปหาสาวสวยที่กำลังนั่งทานข้าวอยู่ แล้วพูดว่าคุณกำลังทานอะไรอยู่ครับ ขอคำได้ไหม คำว่ารักนะครับ โอ้ยมุกจะเสี่ยวไปไหนเนี่ย มาดูกันนะครับว่าผู้กล้าของเรานะฮะจะได้เบอร์สาวมากี่คนไปดูกันเลย
ขอเบอร์นะครับ ได้ครับ โทรนะครับ นะ ให้เบอร์ผมเถอะ เบอร์คุณส่งมาครับ งั้น งั้นเอาเบอร์ผมไปแล้วกัน ทำยังไงจะได้รู้จักคนสาว
คนแรกก็ทำให้นายโชว์ของเราเนี่ยหงอยไปแล้วนะครับไงเป็นอย่างนั้นล่ะครับนายโชว์
อะไร ผมก็รักนะครับ ชื่ออะไรครับ ขอเบอร์ได้ไหมครับ ผมชื่อโชว์นะครับ อยากจะคุยกับ งั้นบอกชื่อคุณมาก็ได้ ทำไมอะครับ เป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับ
ตายตายคนที่สองนะฮะถึงกับลุกหนีกันไปเลยทีเดียวนะครับเนี่ยโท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 อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปนะครับในโชว์
ว่ารัก
โอ้โห ในที่สุดนะครับสาวคนที่สามก็ไม่ทำให้ในโชว์ของเราเนี่ยต้องผิดหวังได้เบอร์มาแล้วนะครับ แต่เธอนี่ก็คงจะดูเหมือนกับว่าอายอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าให้แล้วเนี่ยก็ลุกหนีไปเลยนั่นเนี่ย โอ้โห มันคนที่สี่อีกแล้วนะฮะได้อีกแล้ว ในโชว์นี่ไม่ทำให้ผมผิดหวังเลยจริงๆ แต่ดูจะสีหน้าเพื่อนเธอที่นั่งข้างๆแล้วอะคงแอบนึกอยู่ในใจว่าหมอเนี่ยมันกล้ามากจริงๆนะครับเนี่ย
ขอบคุณมากจริงนะครับคำว่ารักนะครับ ชื่อโชว์นะครับ ที่ไปขอบคุณนะครับน่ารัก โอ้โห ขอบคุณมากนะใช่น่ารักจริงน่ารักจริง
ว้าว คนนี้ก็ยอมให้เบอร์อีกแล้วนะแหมนายโชว์ของเรานี่เริ่มเสน่ห์แรงขึ้นจริงๆนะฮะแหมและคราวนี้ยังจะไปชวนเขาคุยด้วย เรียกได้ว่ากล้าที่จะไปขอเบอร์แล้ว ยังกล้าที่จะยังชวนคุยอีกนะครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆ
นี่ นี่เป็นยังไงบ้างเนี่ย นี่ดีกว่าเคย แล้วตอนนี้กับที่กำลังอยู่
สำหรับภารกิจในวันนี้ต้องขอบอกเลยนะฮะว่านายโชว์เนี่ยสุดยอดมากจริงเลยนะครับ แม้ว่าจะแอบ fail fail ในช่วงแรกไปนะฮะแต่ว่าตอนท้ายเนี่ยก็ตีตัวกลับมานะฮะทำคะแนนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ผมว่านะฮะภารกิจนี้เนี่ยผมให้สามผ่านเลยครับ
ครับสำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ ก็ได้ผ่านล่วงไปอย่างด้วยดีนะครับพรุ่งนี้นะครับถ้าใครอยากจะไปใช้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมากระซิบบอกเราด้วยนะครับตัวนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Welcome to Galaxy S three Society.